นี่คือน้ำต้ม นะครับ
ขั้นตอนไหนครับ บอกอะไรขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยจะทำให้เป็นรูปหัวใจ เดี๋ยวครับ ตอนนี้มันยังไม่กลายเป็นแต่ละที เดี๋ยวนะครับ นี่ไหมครับ อุ้ย เลยโรยเป็นตั้งเป็นตั้งครับ โอ้ย อะไรครับ จมไหมครับ ยักษ์ เดี๋ยวมันไม่กลายเป็นรูปหัวใจแต่ละทีครับ ฟองมันไม่กลายมา น่าว่าไม่เป็นแล้วครับ
กดยา กดยา ตั้งจูกันกดยา
นี่ครับ กดยา โอ้ นี่กดยาอยู่นี่เดียว กดยาเต้ติ๊กเลยแล้ว เตรียมซื้อ นี่ เอ๊ะ เล่นน้ำเป็นตั้งไหมครับ นั่นแน่เลยครับ เอ๊ะ ครับ อ๋อ นี่ไงหม้อนะครับ นี่คือในหม้อครับ โอ้ ไม่ใช่อย่างตอนนี้ครับ นี่เต็มกะละมังครับ จะได้กินกันตี้นี่
มึกเจออีกแล้วเนาะ
ฮะ
มึกเจออีก
เดี๋ยวครับ เตรียมแกงก่อน มันเย็นๆ ครับ เดี๋ยวผมจะทำเสียงฟุดๆ ไอ้เลยนะครับ รอกินแบบนี้ครับ รอจอบเย็นๆ โอ้ หรอย
ได้ ได้ พอ